It's time for A Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 169 กับจิ๊บนีออนค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นกาแฟอีกแก้วแล้วนะคะ ที่บางท่านตอนนี้อาจจะจิบกาแฟจากที่บ้านเพราะเป็นช่วงของการ work from home อีกครั้งเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นระลอกที่ 3 แล้วอยากให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีๆนะคะ ใส่หน้ากากและล้างมือบ่อยๆค่ะซึ่งถ้าพูดถึงล้างมือบ่อยๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านพฤติกรรมการล้างมือคงเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อยในช่วงปีที่ผ่านมาถูกต้องไหมคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะเราก็จะพบกับเจลแอลกอฮอล์อยู่ทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเข้าห้างสรรพสินค้าเข้าร้านอาหารเข้าร้านหนังสือหรือไปในที่ต่างๆแม้กระทั่งขึ้นรถสาธารณะก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ทุกท่านสามารถล้างมือได้บ่อยตามที่ต้องการเลยค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะคะต่อให้เราจะบอกว่าต้องล้างมือบ่อยๆแต่ถ้าเจลแอลกอฮอล์กลายเป็นสิ่งที่หายากคนที่ล้างมือได้บ่อยจริงๆคงเป็นคนที่สามารถพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวเท่านั้นถูกต้องไหมคะซึ่งสิ่งนี้ค่ะจะเป็นเรื่องที่จิ๊บอยากจะชวนทุกท่านคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือสร้างพฤติกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นโดยใช้วิธีที่นอกเหนือไปจากการใช้การพูดจูงใจโน้มน้าวด้วยเทคนิควิธีการต่างๆเพราะสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่จะมีอิทธิพลแล้วก็อาจจะทำได้ง่ายกว่าการพยายามพูดจาโน้มน้าวเพื่อเปลี่ยนใจคนแล้วและยังให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจอีกด้วยนะคะก็คือการเลือกเปลี่ยนที่สภาพแวดล้อมค่ะ ทำให้สภาพแวดล้อมใหม่เนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้พฤติกรรมที่เราต้องการสามารถถูกมองเห็นได้ง่ายลงมือทำได้ง่ายไม่ต้องใช้แรงพยายามจากตัวบุคคลมากนักแต่กลับกันค่ะให้สิ่งแวดล้อมมันเป็นสิ่งที่ช่วยเอื้ออำนวยให้พฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นได้ง่ายโดยที่ไม่ทันรู้ตัวเนื่องจากสภาพแวดล้อมมันพาไป ซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะคะที่จะพาให้พฤติกรรมเกิดขึ้นได้โดยอาศัยแรงจากสภาพแวดล้อมเป็นตัวช่วยเนี่ยมีสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงอยู่3ประการค่ะ ประการแรกนะคะก่อนที่เราจะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือพยายามผลักดันให้พฤติกรรมใหม่เกิดขึ้นค่ะสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยก็คือการกำหนดพฤติกรรมที่อยากเห็นซะก่อนค่ะ พฤติกรรมอะไรคะที่เราอยากจะเห็นพนักงานทุกคนในองค์กรปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันโดยที่ลักษณะสำคัญสำคัญที่จะช่วยดูว่าพฤติกรรมนั้นเป็นพฤติกรรมที่สามารถสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนได้จริงไหมคือการตรวจสอบว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่สามารถมองเห็นได้หรือสังเกตเห็นได้ไหม เพื่อที่เราจะสามารถวัดผลของการมีอยู่ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ได้หรือเปล่า เป็นพฤติกรรมที่สามารถปฏิบัติใช้ได้หลากหลายสถานการณ์หรือสามารถใช้ได้ทั่วทั้งองค์กรจริงไหมที่ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะงานใดงานหนึ่งหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้น และที่สำคัญเลยค่ะว่าพฤติกรรมนี้สามารถปฏิบัติซ้ำๆทำซ้ำๆได้หรือไม่ เพราะการที่จะเรียกได้ว่านี่คือพฤติกรรมที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กรของเราแล้ว นั่นหมายถึงว่ามันจะเป็นวิถีปฏิบัติที่ทุกคนในองค์กรสามารถทำได้จริง เกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่กับคนใดคนหนึ่ง หรือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หรือกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญพฤติกรรมนี้นะคะ จะต้องสามารถนำพาองค์กรให้เติบโตไปข้างหน้า ตามเป้าหมายที่ตั้งใจได้ด้วยค่ะ และประการที่2นะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วค่ะว่าพฤติกรรมอะไรกันแน่ที่เราอยากเห็นอย่างเฉพาะเจาะจงและชัดเจน คือการสร้างที่อยู่ให้กับพฤติกรรมใหม่นี้ค่ะ เมื่อเรามีพฤติกรรมที่คาดหวังอยากให้เกิดขึ้นแล้ว เราจำเป็นมากๆเลยค่ะ ที่จะต้องหาที่อยู่ให้กับพฤติกรรมเหล่านี้ด้วย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราบอกว่าให้ทำเมื่อมีโอกาส ให้หาเวลาในการทำสิ่งนี้ สุดท้ายแล้วมันก็จะถูกละเลย แล้วก็หายไปในที่สุดค่ะ เพราะสิ่งที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรมใหม่ นั่นแปลว่าสิ่งนี้ไม่เคยมีอยู่ในตารางชีวิต หรือตารางการทำงานของเราแน่ๆ ถูกต้องไหมคะ มีงานวิจัยหนึ่งค่ะ ที่ได้ทำการทดลองให้คนเนี่ยสร้างนิสัยที่จะออกกำลังกายเป็นเวลา 2 สัปดาห์ค่ะ โดยที่เขาได้แบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยถูกถามว่าเขาออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน กลุ่มที่2ถูกถามเหมือนกันค่ะว่าเขาออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน และก็ได้รับการสร้างแรงจูงใจที่ทำให้คนกลุ่มที่2เนี่ยมองเห็นถึงประโยชน์ต่างๆของการออกกำลังกายว่ามันดีต่อสุขภาพอย่างไร ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคของตัวเขาอย่างไรนะคะ และกลุ่มที่3ค่ะ ได้รับข้อมูลทุกอย่างเหมือนกับกลุ่มที่2ในระดับที่เท่าเทียมกันทั้งหมดเลยนะคะ และถูกขอให้ทำเพิ่มอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือการใส่ตารางออกกำลังกายนั้นลงไปในชีวิตจริงๆด้วยค่ะ ด้วยประโยคที่เหมือนกันทั้งกลุ่มก็คือว่าฉันจะออกกำลังกายอย่างน้อย 20 นาทีในวันที่ ณ สถานที่ ก็คือในกลุ่มที่3เนี่ยมีการกำหนดลงไปด้วยว่าเขาจะออกกำลังกายในวันไหนที่ไหน ซึ่งผลลัพธ์ของการทดลองเนี่ยค่ะ 2 กลุ่มแรกเชื่อไหมคะ ว่ามีคนที่ออกกำลังกายเพียงแค่ 35% เท่านั้น ซึ่งที่มันน่าสนใจแล้วก็น่าแปลกใจมากๆก็คือกลุ่มที่2กับกลุ่มที่1แทบจะไม่ต่างกันเลย ทั้งๆที่กลุ่มที่2ได้รับการให้ข้อมูลจูงใจแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่ในขณะเดียวกันที่กลุ่มที่3ค่ะ มีคนถึง 91% ที่ได้ออกกำลังกายอย่างน้อย1ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะ มันคือการที่เราเลือกที่จะใส่ความมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จที่กำหนดไว้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ เพราะสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญนี่เป็นคีย์สำคัญของสิ่งนี้เลยนะคะ คือการทำให้พฤติกรรมใหม่เนี่ยมีที่อยู่ที่ชัดเจนว่าพฤติกรรมนี้จะถูกทำที่ไหนและทำเมื่อไหร่เป็นการเปลี่ยนจากความตั้งใจให้เป็นแผนการที่เป็นรูปธรรมลงมือทำได้เลย เมื่อถึงเวลาไม่ต้องคิดแล้วค่ะว่าเอ๊ะตอนนี้จะทำสิ่งนี้เลยดีไหมนะ เพราะเราแค่ทำตามแผนที่เราวางไว้ก็พอค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าพูดถึงในบริบทขององค์กรแล้วเนี่ยที่โดยเฉพาะองค์กรที่กำลังสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีพฤติกรรมใหม่ๆที่คาดหวังอยากให้เกิดขึ้นการสร้าง ritual นะคะจึงเป็นตัวแทนที่ดีมากๆที่จะช่วยส่งเสริมให้วัฒนธรรมองค์กรเกิดเป็นพฤติกรรมขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเป็นการหาที่อยู่หาช่วงเวลาที่จะทำได้อย่างชัดเจนตัวอย่างเช่นนะคะบางองค์กรที่ส่งเสริมเรื่องของการให้พนักงานมีช่วงเวลาสำหรับการพักเบรกเพราะเชื่อว่าประสิทธิภาพในการทำงานจะดีได้ถ้าหากว่าพนักงานไม่ได้ทำงานติดต่อกันยาวนานถึง 5-6 ชั่วโมงแต่ได้มีช่วงเวลาที่พักเบรกก่อนที่จะลุยงานต่อนะคะซึ่งสิ่งที่องค์กรทำไม่ใช่เพียงแค่การอนุญาตให้พนักงานลุกออกจากโต๊ะไปผ่อนคลายความตึงเครียดเท่านั้นค่ะแต่ยังจัดสรรเป็นช่วงเวลาที่กำหนดไว้ด้วยว่าเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้เนี่ยทุกคนจะต้องลุกออกจากโต๊ะทำงานเพื่อไปเดินเล่นไปยืดเส้นยืดสายไปเอาความคิดออกจากการทำงานที่ทำอยู่ 15-20 นาทีค่ะแล้วค่อยกลับมาทำงานต่อหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับองค์กรที่เน้นและให้ความสำคัญเรื่องของการเรียนรู้และการเติบโตของพนักงานค่ะในทุกๆวันศุกร์นะคะจะมีการประชุมทีมท้ายสัปดาห์ค่ะเพื่ออัปเดตถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและหนึ่งในหัวข้อที่จะอยู่ในกำหนดการหรือ agenda ของการประชุมครั้งนี้เสมอเลยก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ค่ะพนักงานนะคะจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งที่ได้เรียนรู้คืออะไรบ้างเพื่อเป็นการกระตุ้นให้การเรียนรู้เป็นสิ่งที่จะอยู่ในความคิดอยู่ในทุกๆการทำงานของทุกคนแล้วก็เป็นการแสดงออกอีกด้วยค่ะว่าเรื่องของการเรียนรู้เป็นเรื่องที่ทีมและองค์กรให้ความสำคัญค่ะ และประการที่3นะคะคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทั้งจูงใจและเอื้ออำนวยค่ะสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะในการสร้างพฤติกรรมใหม่คือการให้ความไว้ใจหรือฝากความหวังไว้กับความตั้งใจหรือระเบียบวินัยของคนแม้กระทั่งตัวเราเองค่ะเพราะพฤติกรรมเป็นอะไรที่สมองของเราเรียนรู้ที่จะทำแบบเดิมๆโดยที่ไม่ได้แยกแยะค่ะว่าพฤติกรรมที่ทำอยู่แล้วนั้นมันดีกับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่จะมีอิทธิพลแล้วก็ช่วยสนับสนุนพฤติกรรมใหม่ในแบบที่ควบคุมได้มากกว่าความหวังว่าเราจะมีวินัยเนี่ยก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์โครงสร้างตำแหน่งพื้นที่หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมไปถึงภาพลักษณ์การตกแต่งสถานที่หรือแม้กระทั่งผู้คนที่แวดล้อมค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะแอนนี่ ทอนไดค่ะเป็นแพทย์ทั่วไปของโรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์นะคะในเมืองบอสตันเขามีไอเดียที่อยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลให้หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ซึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเลือกที่จะไปพูดคุยเพื่อสร้างแรงจูงใจว่าการกินอาหารที่ดีหรือการดื่มน้ำเปล่าให้มากๆมีประโยชน์หรือเป็นผลดีต่อสุขภาพอย่างไรค่ะแต่เขาเลือกใช้สถาปัตยกรรมทางเลือกค่ะโดยเริ่มจากเครื่องดื่มในโรงอาหารนะคะซึ่งจากเดิมเนี่ยค่ะที่โรงอาหารจะมีตู้เย็นอยู่2จุดที่อยู่ถัดจากช่องจ่ายเงินไปอีกนะคะซึ่งจะเต็มไปด้วยน้ำอัดลมมากมายเลยค่ะเขาเริ่มต้นด้วยการมาเติมน้ำเปล่าให้เป็นตัวเลือกให้มากขึ้นแล้วลดปริมาณน้ำอัดลมให้น้อยลงนอกจากนี้นะคะเขายังเพิ่มตะกร้าที่วางน้ำเปล่าไว้อีก2จุดที่อยู่ข้างช่องจ่ายเงินไปเลยค่ะและยังไม่พอนะคะเขายังเพิ่มอีก6จุดค่ะตะกร้าใส่น้ำเปล่าไว้6จุดเลยทั่วโรงอาหารผลที่เกิดขึ้นนะคะลองคิดภาพตามค่ะตอนนี้โรงอาหารจากเดิมที่มีตู้เย็น2จุดที่เต็มไปด้วยน้ำอัดลมกลายเป็นตู้เย็น2จุดแบบเดิมค่ะที่มีน้ำเปล่ามากขึ้นน้ำอัดลมน้อยลงแล้วก็มีอีกประมาณเกือบ10จุดเลยค่ะที่มีตะกร้าใส่น้ำเปล่าวางไว้ทั่วทั้งโรงอาหาร ผลที่เกิดขึ้นใน3เดือนถัดมานะคะปริมาณยอดขายน้ำอัดลมลดลงและปริมาณการขายน้ำเปล่าเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะหลังจากนั้นที่น้ำเปล่าเริ่มได้ผลแบบนี้นะคะเขาเริ่มปรับใช้หลักการนี้ไปกับการเปลี่ยนแปลงเมนูอาหารในโรงอาหารค่ะซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือคล้ายคลึงกันมากๆนะคะโดยที่ไม่ได้อาศัยการใช้พูดคุยกับคนในโรงพยาบาลเพื่อสร้างแรงจูงใจอย่างใดเลยแต่ใช้สภาพแวดล้อมเป็นตัวช่วยค่ะให้ทุกคนเนี่ยรายล้อมไปด้วยสิ่งที่เราต้องการให้เขาเลือกเป็นทั้งแรงจูงใจเป็นทั้งการเอื้ออำนวยให้เห็นบ่อยๆอยากดื่มแล้วก็สามารถที่จะหยิบใช้ได้เลยทำได้ง่ายและสะดวกนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เป็นเชิงบุคคลที่ส่งเสริมเช่นกันนะคะอย่างตัวอย่างที่เล่าไปเรื่องของบริษัทที่เขาเน้นให้พนักงานให้ความสำคัญกับการที่พนักงานจะต้องไป take a break นะคะประมาณ 15-20 นาทีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนอกจากกำหนดช่วงเวลาไว้แล้วเนี่ยค่ะหัวหน้างานค่ะจะเป็นคนแรกที่เริ่มปฏิบัติใช้แล้วก็หยิบการพักเบรกไปใช้ก่อนเลยเพื่อทำให้เป็นสัญญาณให้น้องๆในทีมได้เห็นว่าแม้กระทั่งหัวหน้าก็เลือกที่จะไปพักและทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งสำคัญ3ประการที่จะช่วยให้พฤติกรรมที่เราอยากให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้จริงๆโดยที่ใช้แรงของสภาพแวดล้อมมาเป็นตัวช่วยค่ะ เพราะบางครั้งนะคะพนักงานไม่ได้รู้สึกอยากทำหรือไม่อยากทำสิ่งที่เราร้องขอหรือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วมันยุ่งยากเกินไปสภาพแวดล้อมมันช่างไม่เอื้อเอาเสียเลยนะคะเพราะฉะนั้นการปรับสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลมากๆต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่สามารถละเลยได้เลยถ้าหากว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมให้คนในองค์กรนี้มีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมและเป้าหมายขององค์กรได้จริงๆค่ะ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านจะมีไอเดียนะคะ ที่กลับไปมองเห็นว่าสภาพแวดล้อมของเราในตอนนี้มันส่งเสริมหรือมันขัดแย้งกับสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเริ่มปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้มาเป็นตัวช่วย มาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของเรานะคะ และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.